อย่าข่าวหิน ข่าวหินเลยน้อง ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวัฒนาพาตกปลานะครับผมวันนี้ก็ มาเล่น ไมโครนะครับ micro jig แล้วก็ shore jigging นะครับผม ครับ วันนี้ก็อุปกรณ์ชุดตกหมึก เหมือนเดิม นี่นะครับ ครับผม แล้วก็ชุดใหญ่นะครับผม shore jigging นี่ โอเคนะครับวันนี้ก็หมายเดิมครับหมายประจำหมายเกาะนมท้ายเผา นะครับผมมีอยู่2เกาะนะครับช่วงนี้ นะครับผมตรงนี้ก็ บรรยากาศยามเช้านะครับผมมามีเจอน้องๆนะครับมาตกปลา นะครับผมยามเช้าแบบนี้ก็ ลองดูนะครับผม วันนี้น้ำขึ้นนะครับมา7 โมงเช้าก็น้ำขึ้นมาเกือบครึ่งนะครับผมครับน้ำสวยอยู่นะครับผมเดี๋ยวลุยกันเลยนะครับ โอเคบุก สีส้มนะครับวันนี้เหยื่อสีเขียว โดนนะครับ มีที่เกี่ยวไหม ไม่รู้สิอ่ะ จับให้หน่อยได้ไหม นี่ตรงนี้ ตรงนี้ เฮ้ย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  ประเสียด กินจิ๊ก กินชุด ตกหมึกเธอด้วย ผลงานตัวเลขมาแล้วนะครับผม นี่ สลานะครับไซส์สัก 2-3 กิโล นะครับกิน นี่นะครับกินเนี่ย20 กรัมนะครับ
ไปทางเดียว
30 กรัมนะครับตอนนี้
เดียวไหนสามหมดเลย
เบ็ด
หมดเลยหักไปแล้ว
เบอร์16นะครับผม โอเค
อันนี้ตัวเยอะมากเยอะเนี่ย กินกระป๋อง เออเนี่ยขึ้นมาได้ที่ได้นะอุ้ยเอาแล้ว
อย่าข่าวหิน ข่าวหินเลยน้อง
นี่แบบนี้นะ อย่ามาจุดเรื่องกับเพื่อนเรา
ไม่รู้ว่า
ฟังดูก่อน
โอ้ยเกี่ยวหาง
ป่ามุ่งวะ ป่ามุ่งกันเหรอ ป่ามุ่งวะ
ไอ้บ้า
ป่าเทียด
เกี่ยวหาง
ป่าเทียดไหมเขา
ป่าไอ้ชม
เออป่าชมป่าชมข้าวยาวเออเดี๋ยวยาวอย่างนั้นนะ
<laughs> เกี่ยวหาง จะบาตาย
ถ้าไปติ๊กต้องอ้างบดีเนาะ
หน้าวาครับ
ดูโอ้โหคนยาวจัดเลย
สวยงามนะครับเกี่ยวหาง เกี่ยวหางนะครับ โอ้เหยื่อหาย กิ๊บแตกนะครับแต่ไม่หลุด สวย นี่ ตัวที่สอง ครับวันนี้2แต้มนะครับผมครับกับ การออกหมาย นะครับวันหยุดนี่นะครับ2แต้มของเรา โอเคนะครับก็วันนี้นะครับผมเอาชุดตกหมึกนะครับคันตกหมึกอาชิโน่นะครับผม8 ฟุต 6นะครับผม ครับกับรอกเนสซี่เบอร์ 4,000 สายนะครับสายใช้แกปเปอร์นะครับปี1ครับวันนี้ใส่สายใหญ่ ช็อคหน้าก็ยูซาริ30 ปอนด์นะครับผมเบ็ดของผมเองนะครับวัฒนาชิคกิ้งฮุกนะครับ กับเบอร์16นะครับเบอร์16แล้วก็ เหยื่อ แอปส้มนะครับผมกับเหยื่อบางจ๋าครับ เหยื่อ30 กรัม นะครับผมวันนี้ก็โดนเหมือบางจ๋าทรงหมึก นะครับผมไปรอบแรกปลาเสียดแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็น เหยื่อ ของบางจ๋าเหมือนกันนะครับผมตัวทรงที่ผมเคยทำ ก่อนหน้านี้นะครับผมเป็นตัว30 กรัม นะครับ โดนนะครับ2ตัวนะครับผม ครับผลงานวันนี้ก็ถือว่า ดีนะครับผม ดีนะครับ แต่ว่าปลาค่อนข้างจะต้องตีตื้อหน่อยครับผมต้องตีตื้อตีหานะครับผม ครับต้องใจเย็นๆนะครับผมเพราะว่ารอวันนี้เรามาน้ำไม่แน่ใจน้ำกี่ค่ำนะครับผมน้ำจะเต็มประมาณ10 โมงกว่าๆนะครับโอเค วันนี้ก็ นะครับผมเดี๋ยวลองไปตีดูสักแป๊บนะครับผมถ้าเกิดว่ามีตัวเดี๋ยวจะถ่ายคลิปลงให้ดูให้ชมนะครับผมครับถ้าไม่มีก็ ตัดจบไปเลยนะครับผมครับก็ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมกดฝากกดเพจ แล้วก็ช่อง YouTube นะครับผม นะครับชอบ เพจกดติดตามกดแจ้งเตือนกดทุกอย่างนะครับผมที่กดได้นะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมนะครับมาออกหมายหา ผลงานหาทริป มันๆ ให้ได้ชมครับผมครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ครับผม แล้วเจอกันใหม่นะครับผมทริปหน้า ครับผมสำหรับทริปนี้ครับผมสวัสดีครับ